กลับมาพบกับผมฮาวี่บี อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดอลิก ยกฟานไดค์เป็นต้นแบบในการพัฒนาฝีเท้าของตัวเอง มัตไทเดอลิกกองหลังตัวเก่งชาวดัตช์ของบาเยิร์นมิวนิกยอมรับว่าเขามีเฟอร์จิล ฟานไดค์กองหลังรุ่นพี่ทีมชาติเดียวกันจากลิเวอร์พูลเป็นต้นแบบในการพัฒนาฝีเท้าของตัวเขาเอง เดอลิกและฟานไดค์เล่นด้วยกันในทีมชาติเนเธอร์แลนด์และล่าสุดเพิ่งได้ดวลกันไปในเกมอุ่นเครื่องระหว่างลิเวอร์พูลกับบาเยิร์นมิวนิกที่ประเทศสิงคโปร์ ผมลงเล่นกับเฟอร์จิล ฟานไดค์มาห้าปีแล้วในทีมชาติเดอลิกกล่าว เขาคือต้นแบบของผม และเขาประสบความสำเร็จมากมาย ผมยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับโคดี้กักโปด้วยนะ ข่าวต่อไป ลีดยังหวังดึงแนทเสริมเกมรับสู้ศึกแชมเปี้ยนชิพก่อนตลาดวาย ฟุตบอลอินไซเดอร์เผยว่าลีดยูไนเต็ดยังคงต้องการดึงแนทฟิลิปกองหลังตัวสำรองของลิเวอร์พูลไปเฝ้าเกมรับในฤดูกาลใหม่ ลีดนั้นเสียเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักของทีมไปหลายคนนับตั้งแต่ตกชั้นไม่ว่าจะเป็นแม็กโวเบอร์โรบินค็อกและดิโอโกยอเรนเต้ทำให้พวกเขาต้องการกองหลังที่ไว้ใจได้มาพยุงเกมรับในการซื้อสุข ในการสู้ศึก ฤดูกาลใหม่ของลีกแชมเปี้ยนชิพ ฟิลิปคือเป้าหมายที่ลีดวางแผนเอาไว้นานแล้วและติดตามฟอร์มการเล่นของฟิลิปมานานแล้ว การเดินหน้าเจรจากับลิเวอร์พูลก็มีมาตลอดซึ่งทางลิเวอร์พูลเอง ตอนแรกก็ปฏิเสธแต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลเองเปิดไฟเขียวให้กองหลังสำรองรายนี้ย้ายทีมได้หลังไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงเล่นในฤดูกาลที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามอยู่ที่การเจรจาค่าตัวที่ลีดกับลิเวอร์พูลยังเจรจากันไม่ลงตัวซึ่งลีด มองว่ากำลังพยายามหาจุดลงตัวกับลิเวอร์พูล ให้ได้ก่อนที่ตลาดจะวายปูดหงจับตาดูฝีเท้าอังเดมาตั้งแต่สามปีก่อนแล้ว โอโกโบ สื่อของประเทศบราซิล เปิดเผยว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นจับตาดูพัฒนาการฝีเท้าของอังเดร ตินเดต กองกลางฟูมิเนนเซ่มานานถึง สาม ปีแล้ว ลิเวอร์พูลกำลังยื่นข้อเสนอซื้อกองกลางวัย ยี่สิบสอง ปี จากฟูมิเนนเซ่อยู่ แต่เพื่อหวังมาทดแทนการจากไปของฟาบินโญและจอร์แดนแฮนเดอร์สัน ด้านโอโกโบ เปิดเผยข้อมูลว่า จริงๆ ลิเวอร์พูลนั้นให้ความสนใจแข้งรายนี้มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้ว แต่ในรายการฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์ประจำรัฐเซาเปาโล โดยครั้งแรกที่ลิเวอร์พูลส่งแมวมองไปดูนักเตะ คือในรายการฟุตบอลระดับเยาวชน เมื่อ สาม ปีก่อน อังเด ปัจจุบันติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ไปแล้วหนึ่งนัดด้วยกัน โดยเพิ่งมีโอกาสได้ลงเล่นครั้งแรกไปในเกมอุ่นเครื่องกับเซเนกัลเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ You will never walk alone ขอบคุณครับ